เอ็ดนะฮะอ่าเดี๋ยวอ่านโจทย์ให้ฟังก่อนแล้วก็คิดด้วยกันแป๊บหนึ่งแล้วให้เวลาทำสามนาทีเหมือนเดิมกติกาเดิมทำโจทย์รัวๆสามสิบเอ็ดไม่มีคำบอกแต่ว่ามีรูป แล้วมีคำพูดนิดหน่อยนะฮะ อ่าอ่านคำพูดก่อนก็ได้เขาบอกว่าจากรูปเนี่ย จงหาความยาวของด้าน ซี ดี dog ซี ดี dog คือตรงนี้ ตรงนี้นะ ซี ดี เอ่อเขาบอกว่า ซี ดี ก็คือเท่ากับด้านยาวที่สุดคือ B boy D dog นะฮะ B boy D dog ลบด้วยด้านสั้นก็คือ บี ซี อ่าเขาใบให้แค่นี้ แล้วรูปเนี่ยเป็นรูปตรีโกณมิติ นะฮะเอ่อพูดผิดไม่ใช่ตรีโกณมิติเป็นรูปสามเหลี่ยมสองรูปนะครับโดยที่มีความสูงตรงนี้คือสามร้อยเมตร อันนี้ใช้อัตราส่วนตรีโกณมิติคิดได้แน่ๆอ่ะสามนาทีจับเวลา ก็ข้อนี้มันไม่ยากเนาะเพราะฉะนั้น เดี๋ยวครั้งต่อๆไปเนี่ยพยายามทำให้เสร็จภายในสามนาทีนะครับนั่นคือเป้าหมายที่เราตั้งกันไว้เนาะ ก็ถ้าอยากจะหาค่า D ดี ซี หรือว่า ซี ดี เนี่ยมันก็คือ บี ดี ก็คือเส้นยาวลบด้วย บี ซี คือเส้นสั้น นะครับเอาล่ะ งั้นเราก็คิดตามที่เขาบอกได้เลยเราหาค่า บี ซี ก่อนก็ได้ บี ซี หืม ทำไมปากกาเขียนไม่ติดอีกแล้ว มันใกล้พังแล้วเหรอ เมื่อกี้ตอนที่สอนน้องเราก็เป็นทีหนึ่งแล้ว เขียนไม่ติด สักครู่นะฮะ อ่ะอ่ะมาอีกทีหนึ่งนะฮะ ก็เราหา ซี บี boy ก่อนหรือว่า บี ซี ก่อนนะ บี ซี ก็เท่ากับ เอ่อ แทนใช่ป่ะแทนสามสิบใช่ป่ะมุมข้างบนน่ะ มองมองเห็นไหมเห็นมุมข้างบนไหม เออหรือจะมุมข้างล่างดีแล้วแต่ชอบ เอาข้างล่างก็ได้นะอ่างั้นถ้าเอาข้างล่างจะกลายเป็น เปลี่ยนสีฟ้าดีกว่านะสีน้ำเงิน แทนหกสิบนะ แทนหกสิบ มีค่าเท่ากับสามร้อย ส่วน ซี บี โอเคไหมนี่คือสมการที่หนึ่ง ถูกไหมฮะไหนๆคิดแล้วคิดไปเลยทีเดียวแทนสามสิบมีค่าเท่าไหร่ครับ อ่าก็คือมีค่าเท่ากับสามร้อย ส่วน บี ดี หรือว่า ดี บี นั่นแหละ โอเคไหม เส้นยาวกับเส้นสั้นนะครับ อ่าแทนหกสิบมีค่าเท่าไหร่ครับเอาเลขเลยเลขมัน root เอา root สามนะอ่าเพราะนั้น ซี บี ก็คือสามร้อย ส่วน root สาม ซึ่งเราไม่ชอบเราชอบให้มันเป็น เศษส่วน ดี ดี ใช่ป่ะก็คือสามร้อย root สามส่วนสามโอเคไหม เอาสามตัดนะก็คือหนึ่งร้อย root สาม นี่คือ ซี บี ต่อมาแทนสามสิบมีค่าเท่าไหร่ครับ อือหือ หนึ่งส่วน root สามมา หนึ่งส่วน root สามเพราะนั้น บี ดี ดี บี เนี่ย ดี บี ก็เลยเท่ากับสามร้อย root สามไปเลยถูกปะเพราะว่ามันคือหนึ่งส่วน root สาม ย้ายข้างมาเป็น root สามไปเลย นะฮะ เอาล่ะ ดังนั้นแล้วเอาสองเลขนี้มาลบกันเนาะ เพราะฉะนั้น ดี บี ลบ อะไรวะ ซี บี ก็เลยเท่ากับ สามร้อยดึงตัวร่วมได้ root สามออกมาข้างในก็เป็นสามร้อยลบหนึ่งร้อย คำตอบก็คือสองร้อย รูทสามนั่นเองจบไหมเนี่ยตอบอย่างนี้ นะฮะ คิดได้อย่างนี้ปะ โอเค นะไม่ยาก